คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยซูกิชิสุกโอเวอร์โหลดใหม่ ปิ้งย่างเกาหลีระดับแพลตินัมทานไม่อั้นกว่า หนึ่งร้อย เมนู
พอจะทานข้าวก็ต้องเสกข้าว
ข้าวที่จะทานในแต่ละคำเนี่ยนะฮะ
นะ เสก แต่ตำรวจบอกพ่อผมว่าพ่อน้องหายตัวได้ อันนี้เป็นมีด ที่ผสมยาพิษ
นั่นคือรากไม้
รากต้นตะเคียนที่ทำหลักเมืองนะ
หลายๆครั้งที่ทุกวันนี้เขาก็ยัง
ก็ยังให้เห็นจะเห็นเป็นเงาเลยครับเป็นเงาเดิน
หากเอ่ยชื่อพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชนายตำรวจร่างเล็กใจใหญ่อันมีจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริงคงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักแต่นอกจากชื่อจริงดังกล่าวแล้วขุนพันธ์ยังมีฉายาอันสื่อถึงความกล้าหาญพ่วงท้ายอีกมากมายอาทิขุนพันดาบแดงขุนพันดาบคู่ขุนพันจอมขมังเวท วันนี้เรามาพบกับตำนานแบบลึกๆชัดๆกับบุตรชายคนที่เก้าของขุนพันธ์ที่อยู่เคียงข้างพ่อเสมออนุยนสันพันธรักษ์ราชเดช
นี่ถ้ามาดามเห็นนี่คือ องค์หลวงขุนพันธ์
ครับอันนี้คือคุณพ่อผมครับ
นี่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเนี่ย
คือท่านขุนพันธ์ ทำตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับ
ถ้าสมมติคุณมองเข้าไป นั่นคือรากไม้
รากไม้อันนี้เป็นเป็น รากต้นตะเคียนที่ ทำหลักเมืองนะ
เมื่อกี้ศาลหลักเมืองตรงนั้นที่เราเห็นเป็นเสาเห็นไหมฮะ
ครับ
นั่นคือต้นตะเคียนล่ะ
ครับต้นตะเคียนเขาชื่อนางอินทภานีนะน้องเขานี่ชื่อศรีสุดา
แล้วก็
จะเอามาตั้งสองต้น
อ๋อเขาเป็นพี่น้องกัน
ครับ
หลายๆครั้งที่ทุกวันนี้เขาก็ยัง
ก็ยังให้เห็นนะ
ยังมาปรากฏตัวให้เห็น
ครับให้เห็นจะเห็นเป็นเงาเลยครับเป็นเงาเดิน คือเราเอาเข้ามาสักการะแล้วก็เวลาผมทำวัตถุมงคลนี่เอาผงเข้ามาผสมในเป็นมวลสารในทำพระนะ
แล้วนี่บางส่วนก็เอาไปแกะเป็นไอ้ไข่ด้วย
อ๋อที่แจกไม่ได้ใครนี่ส่วน ชิ้นที่อยู่บ้านน้องชายผมอะ
อ๋อหมายถึงว่าส่วนที่เหลือจากเสาหลักเมืองเอาไปแกะไอ้ไข่
ครับ ครับ
อ๋ออยู่ที่มดดำเนี่ยแหละฮะที่อยู่ไปไอ้ไข่
ครับ
อ๋อนั่นก็คือไอ้ไข่บางอันก็มาจากเสาหลักเมืองเหมือนกัน
เป็นไม้ต้นเดียวกันครับ
อ๋อไม้ที่แกะสลักไอ้ไข่เหรอคะ
อ๋อฉันถึง
ครับ
เป็นเป็นต้นไม้ต้นตะเคียนต้น
เห็น ไม่ใช่
เป็นต้น
เดียวกัน
ก็คือนั่นแหละก็มันถึงเห็นเพราะว่าเขาอยู่กับตัวมาดามทุกวันไง
นะต้นนี้แหละแต่แบ่งกันไงเราแบ่งกันนะ คือ
อุ้ย
แบ่งกันทำกุศลไงครับ
อ๋อ
ครับ
มิน่าล่ะ
ฉันถึงเห็นเอ๊ะทำไมอยู่ดีฉันไม่เห็นเป็นผู้หญิงเลยวะ
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นไม่กี่นาทีก่อนการบันทึกเทปรายการ เมื่อคุณมดดำและทีมงานเข้ามาในบริเวณบ้าน คุณมดดำได้เห็นบางอย่าง และคุณมดดำก็ยกมือขึ้นไหว้เมื่อคุณอาหนุ่ยได้สอบถามว่า คุณมดดำไหว้อะไร คุณมดดำตอบว่าไหว้ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนี้ และถามว่านี่คือไม้ตะเคียนใช่หรือไม่ ซึ่งสร้างความแปลกใจให้กับคุณอาหนุ่ยเป็นอย่างมาก เพราะคุณมดดำและทีมงานไม่ทราบมาก่อนว่าไม้ท่อนนี้คือไม้ตะเคียนคู่อย่างที่คุณมดดำพูดถึง
คือลูกพ่อมีอยู่
อยู่คอมดดำมาตลอดไง
ครับลูกพ่อนี่มีอยู่สองคนก็ช่วยกันทำพิธี
เว้ย
เฮ้ย
เพื่อสืบทอดศาสนาไง
มดดำอ่ะเอ๊ะ
เป็นไม้ต้นเดียวกันที่เอาไปทำเสาหลักเมืองและบางส่วนก็เหลือทำบานประตูบานหน้าต่างที่หลักเมืองนั่นแหละครับ
อืม
คือเอามาทั้งสองต้นเลยต้นที่เป็นนางอินทภานีนี่เขาเรียกคือผีถ้าทางใต้นะ คือต้นเขาจะขึ้นมาแล้วก็มาติดกันแต่ส่วนต้นท้องนี่เขาเรียกล่องลม คือรากนี่จะอยู่ในน้ำแต่น้ำรอดน้ำรอดใต้ถ้าเป็นไม้ธรรมดาเขาจะไม่เอามาสร้างบ้าน
อืมอืมอืม
ครับ ก็เหมือนที่เขาบอกว่าตะเคียนอาบเลือดนั่นแหละถ้าคุณไม่มีความรู้จะเอามาสร้างบ้านโดยมากไม้ตะเคียนเขาจะเอามาทำเสาแล้วน้ำยางนี่คุณจะอยู่ไปห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบปีนี่เขาจะมีน้ำยางเยิ้มมาตลอด อันนั้นแหละอันตราย
ไม้ตะเคียนคู่ที่เห็นอยู่ตามคำบอกเล่าของอาหนุ่ยได้เล่าให้ฟังว่าเป็นไม้ตะเคียนคู่ส่วนที่เหลือจากการสร้างหลักเมืองและนำมาไว้ที่นี่เพื่อระลึกถึงขุนพันธ์ว่าครั้งหนึ่งท่านเคยได้มีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์เมืองคอน
ขุนพันธ์มีลูกกี่คนนี่
สิบสามคนครับ
สิบสามคนโอ้ขุนพันธ์
อะ แต่อย่าถามว่ากี่เมียนะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะท่านไม่มีลูกผู้ชายมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น
อยากได้ลูกชายก็เลย
อะผมคนที่เก้าแล้ว
<laughs>
กว่าจะได้มาเป็นผู้ชายครับ
อ๋อ
แล้วแล้วคุณอาล่ะคะมีกี่เมียคะ
ผมเมียเดียวครับ
เมียเดียว
<laughs>
ชื่อของขุนพันธ์อย่างที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่แรกทำไมขุนพันธ์ ถึงมีชื่อเสียงทางด้านวิชาอาคมฮะ
เพราะคุณพ่อนี่เป็นผู้ใฝ่ ในด้านนี้มาตั้งแต่เล็กๆนะอาจารย์องค์แรกของคุณพ่อผมนี่ด้านไสยศาสตร์นะคือหลวงลุงชื่อ พระอาจารย์เอียด
อืม
ครับแล้วก็ไปอยู่ที่วัดเรียนตั้งแต่คาถาขั้นพื้นฐานนะไอ ภาษาขอมนะโมกอกาสมัยก่อนนะแล้วก็เป็นตำรวจแต่จริงๆแล้วคุณพ่อผมนี่ตอนไปเรียนที่กรุงเทพเจ้าอาวาสวัดราชานี่ตั้งใจไว้ให้เป็นแพทย์ใครก็อยากให้ลูกศิษย์ตัวเองเป็นหมอเป็นแพทย์ใช่ไหมจะได้โม้จะได้คุยแต่กลับมาจากแข่งกีฬาพ่อผมชอบกีฬากลับมาเพื่อนงัดกุฏิ
อืม เออ
ขโมยของหมด เปลี่ยนมาเป็นไปเป็นสอบตำรวจเลยไปสอบนายร้อย
อ๋อเพราะตอนแรกจะไปเป็นหมอแต่ไปเรียนกรุงเทพโดนงัดกุฏิหมดไม่เหลืออะไรเลย
นะ เป็นหมอ ครับ ไม่เหลืออะไรเลย
เลยเปลี่ยนเป็นตำรวจ
เปลี่ยนเป็นตำรวจ
แล้วแล้วจริงไหมคะที่เขาบอกว่า ขุนพันธ์เนี่ยเป็นจอมขมังเวทด้วยแบบยิงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ในทำนองนั้นนะ เพราะท่านปฏิบัติตัวนี่พวกผมกับน้องชายนี่ทำไม่ได้จะอาบน้ำก็เสกน้ำแล้วก็ไม่อาบรวมกับคนอื่นพอจะทานข้าวก็ต้องเสกข้าว
ข้าวที่จะทานในแต่ละคำเนี่ยนะฮะ
นะ เสกตักเสร็จเอาเข้าปากก็ว่าคาถาเคี้ยวก็ว่าคาถากลืนก็ว่าคาถา
คือถ้าใจไม่รักจริงๆพูดถึงชีวิตประจำวันอยู่ยาก
ปฏิบัติไม่ได้ ฮะปฏิบัติไม่ได้
แล้วหายตัวได้จริงไหมคะ
ฮะ ไอ้หายตัวได้ไม่ได้นี่พ่อบอกว่ามองพ่อไม่เห็นเองแต่ตำรวจบอกพ่อผมว่าพ่อน้องหายตัวได้พ่อน้องยิงไม่เข้า ผมถามพ่อว่าพ่อยิงไม่เข้าแกว่ามันยิงไม่แม่นปืนมันด้านเอง
ก็คือเขาจะไม่รู้ไม่อวดอุตรินั่นแหละ
ครับ ไม่อวดอุตริ
ถ้าพูดถึงจตุคามรามเทพแล้วทุกคนจะต้องคิดถึงขุนพันธ์
ครับ
จตุคามรามเทพจริงๆแล้วทำไมขุนพันธ์ถึงไปอัญเชิญจตุคามรามเทพมาฮะ
เขาจะทำเสาหลักเมืองไงตอนนั้นแต่องค์จตุคามรามเทพจริงๆแล้วนี่ นั่งอยู่ในวัดพระธาตุมาเป็นร้อยปีพันปีแล้วแต่คนเขาไม่รู้จัก
อ๋อนั่งอยู่ที่วัดพระธาตุมาเป็นร้อยปีพันปี
ครับนั่งที่หัวบันไดอะไร ขึ้นไปฮะหัวบันไดด้านบนน่ะองค์พี่องค์จตุคามองค์ทางนี้เป็นองค์รามเทพแล้วก็รูปแบบก็ เอาจากในแผ่นประตูทางขึ้นองค์พระธาตุนั่นแหละครับเอามาทำหน้าเสาหลักเมืองมันถึงจะไม่เหมือนของใครนคร
เรื่องเล่าขุนพันธ์มือปราบโจรชื่อดังปราบมาทั่วสารทิศ ใครที่ว่าเก่งใครที่ว่าขลังท่านสามารถปราบลงได้เกือบหมดนอกจากวิชาคงกระพันหายตัวได้ที่ใครๆก็ล่ำลือก็ยังมีกริชอาวุธประจำกายขุนพันธ์ดาบแดงที่ไปไหนก็จะไม่เคยห่างตัวทำให้ได้รับฉายาว่าขุนพันธ์ดาบแดงซึ่งดาบเล่มนี้เชื่อว่าเป็นดาบที่ตกทอดมาจากพระยาพิชัยอีกด้วย
อันนี้เป็นดาบของพญาพิชัยดาบหักนะครับแต่อันที่อยู่ที่เนี่ยมันไม่หักมีเรื่องเล่าว่าอันนี้นี่ก็ไปรู้จักหลานของท่านหลานของพญาพิชัยเนี่ยแล้วพ่อผมก็อยากได้ดาบนี้ ก็เข้าไปเป็นลูกยก เป็นลูกบุญธรรมเสร็จแล้วพอได้ดาบมาพ่อผมก็รำดาบให้ดูก็ได้มาพ่อผมก็ไม่ได้ควันใครหรอกแต่เวลาไปปราบผู้ร้ายนี่
ก็เหมือนของขลัง
ครับส่วนมีดนี้นะเป็นมีดที่พ่อผมใช้พกเพราะสมัยก่อนเนี่ย จับผู้ร้าย
ก็ต้องใช้มีดเนี่ยแหละ
ครับต้องใช้มีดขี่ม้านะไม่ใช่ขี่รถยนต์แบบสมัยนี้หรอก
อันนี้
อันนี้สำคัญกว่า
ผมไม่กล้าจับไม่กล้าจับเพราะว่า
เพราะเขาบอกอันนี้แหละถึงแต่ชีวิตได้เลย
ครับ
อันนี้ถึงแก่ชีวิตอันนี้เป็นมีด ที่ผสมยาพิษผมถามพ่อว่าเขาทาหรือว่าพ่อบอกว่าเขาผสมลงไปเลยตีเป็นมีดที่อันตรายที่สุดทำความสะอาดก็เวทนานะกลัว
แล้วจตุคามนะคะคุณอา
อันนี้เป็นรุ่นปีสามศูนย์นะ
ที่รุ่นไหนที่เขาแพงๆกันนะฮะ
ครับ รุ่นนี้แหละครับ
ปีสามศูนย์นี่แหละค่ะ
อ๋อเหรอ
ครับนี่แหละสมเด็จปักใต้องค์นี้นี่เป็นองค์นำฤกษ์ไม่มีใครเอาหรอกตอนนั้นผมก็เอามาหมด
ไม่มีใครเอาแจกคนยังไม่มีใครเอาเลย
ไม่มีใครเอาเพราะมันไม่สวย
อยู่
ปัจจุบันนี้หามูลค่านี่ผมว่าแพงกว่าเนื้อไม้เองมั้ง
แล้วไอ้ไข่ที่ตอนนี้คนแห่กันมาทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย
ผมว่าท่านก็ศักดิ์สิทธิ์ในตัวท่านนั่นแหละในตัวทวดไข่นั่นแหละ
ไอ้ไข่ตามตำนานของขุนพันธ์คือยังไงฮะ
ตามตำนานพ่อผมคือเป็นเด็กที่เขาฝากหลวงพ่อทวดมาพ่อผมสันนิษฐานว่าเพื่อจะให้บวชนั่นแหละ
จอมขมังเวทแห่งเมืองนครศรีธรรมราชท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชที่ได้รับฟังถ้อยคำจากหลวงพ่อทวดผ่านร่างทรงว่าท่านมาจากนครศรีธรรมราชท่านรู้จักลูกศิษย์เราหรือไม่ เป็นเด็กวัดอยู่ทางทิศเหนือของนครศรีธรรมราชท่านขุนพันธ์จึงสืบหาจนมาประสบพบเจอกับผู้ใหญ่เที่ยงเมืองอินจนได้นับถือเป็นสหายแลกเปลี่ยนสายวิชากันด้วยผู้ใหญ่เที่ยงเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องและรู้จักไอ้ไข่เป็นอย่างดีท่านขุนพันธ์จึงได้เจอกับลูกศิษย์หลวงพ่อทวดที่วัดเจดีย์นามว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอบคุณโกมากๆที่ให้ความรู้กับเราขอบคุณโก
ครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
ครับ
คะขอบคุณค่ะ
ตัวนะคะ
ถ้าคุณเป็นแฟนซูกิชิหรือสาวกซูกิชิฮะคุณพลาดไม่ได้กับโปรโมชั่นซูกิชิสุกโอเวอร์โหลดปิ้งย่างเกาหลีไม่อั้นเริ่มต้นเพียงสามร้อยสี่สิบเก้าบาทและพิเศษขึ้นเพิ่มไปกว่านั้นครับระดับแพลตินัม
ครับ
คุณสามารถทานเนื้อวากิวหรือแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีและที่สำคัญฮะไอศครีมฮาเกนดาสไม่อั้นซึ่งทางรายการนำความพิเศษนี้มาแจกสำหรับแฟนรายการผ่านซูกิชิสุกโอเวอร์โหลดระดับแพลตินัมได้มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีจำนวนห้าท่านอยากทานซูกิชิแบบฟรีๆไหมฮะถ้าอยากสามารถเข้าไปดูกติการ่วมสนุกได้ที่ Facebook Fanpage คชาภาไปดูฮะเอาละมาถึงนครศรีธรรมราชแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าจะต้องไปทานร้านนี้เป็นตำนานของติ่มซำเป็นตำนานของนครศรีฮะอ่ะไปกันเลยฮะ
ครับผม ไปฮะ
ทุกอย่างที่คุณเห็นตรงนี้คือจะต้องขึ้นสดหมดเลย
ใช่ค่ะ
เข่งละกี่บาทนี่
เฉลี่ยอยู่ที่สามสิบถึงห้าสิบ
สามสิบบาท
นะคะ
อร่อยมาก
สนับสนุนโดยซูกิชิสุกโอเวอร์โหลดใหม่ ปิ้งย่างเกาหลีระดับแพลตินัมทานไม่อั้นกว่า หนึ่งร้อย เมนู